สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ วันนี้เราอยู่กับข้อมูลของ All New MG5 ที่จะกำลังมีการเปิดตัวเปิดราคาอย่างเป็นทางการในประเทศไทยวันที่ 20 กรกฎาคม หรือช่วงปลายเดือนนี้นั่นเองครับ ก่อนหน้านี้ครับทาง MG ได้เชิญสื่อมวลชนนะครับทั่วฟ้าเมืองไทยเลยเนี่ยไปลองเจอตัวเป็นๆกันก่อนของ All New MG5 ที่จะจำหน่ายในประเทศไทย พร้อมเผยสเปคเบื้องต้นนะครับก่อนที่จะเปิดตัวอย่างเป็นทางการอีกครั้งในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้ เรียกได้ว่ากระแสส่วนมากของสื่อมวลชนเนี่ยเป็นไปในทางบวกกันทั้งหมดนะครับ เพราะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของดีไซน์ที่หลายคนแซวว่าไปหยิบยืมเอาจากแบรนด์นั้นแบรนด์นี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Ford บ้าง Mustang นะครับ ไปยืมจาก AMG ไปยืมจาก Mercedes-Benz ไปยืมจาก Audi Volvo อะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่พอมันมาอยู่รวมๆกันแล้วนะครับ คันจริงเนี่ยต้องถือว่าสวยไม่น้อยเลยทีเดียวครับ รวมถึงยังมีการใส่เทคโนโลยีใหม่ๆเข้าไปในรถคันนี้อีกหลายประการเลยทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟหน้าใหม่ของเขา SAIC LED ที่มาพร้อม Daytime Running Light แบบ 2 ชิ้นนะครับ โดย Daytime Running Light เนี่ยจะไม่มีมาให้ในรุ่นล่างนะครับ แต่รุ่นล่างของเขาให้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์ LED มาแล้วแบบที่เห็นกันเลยนะครับ ทีนี้ครับนอกเหนือไปจากภายนอกของเขาที่ดูสวยงามมากแล้วเนี่ย ภายในเองครับก็ถือว่าสวยงามแล้วก็มีการเลือกใช้วัสดุเนี่ยที่เหนือกว่ารถรุ่นอื่นๆ ในเกรด Eco Car นะครับ ด้านมิติตัวถังของ All New MG5 เนี่ยต้องบอกว่าใหญ่กว่า Eco Car ทุกรุ่นที่ขายอยู่ในประเทศไทยณปัจจุบันครับ รวมถึงตัวถังครับในด้านยาวเนี่ยยังมีความยาวที่มากกว่ารถในกลุ่ม C segment ไม่ว่าจะเป็น Altis นะครับของ Toyota รวมถึง Honda Civic ครับ แต่ว่าจะมีฐานล้อที่สั้นกว่ากันอยู่ไม่มากครับ ดังนั้นจึงเป็นไปได้ครับตามที่หลายๆ คนคาดการณ์กันว่า ราคา Eco Car แต่ใหญ่มาระดับ C segment เลยทีเดียวเชียวครับ เอาล่ะเรามาดูกันในส่วนของสเปคข้างต้นนะครับที่ทาง MG ได้ให้มาในงาน Preview ของ All New MG5 นะครับ ด้านเครื่องยนต์ครับเป็นที่ยืนยันแล้วว่าใน All New MG5 เนี่ยจะไม่มีเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรเทอร์โบในรุ่นนี้ที่จะมาจำหน่ายณปัจจุบันนะครับ จะใช้เป็นเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร ลูกเดียวกับใน MG ZS ครับ เครื่องยนต์ให้พละกำลังสูงสุด 114 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 150 นิวตันเมตรนะครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันสำหรับใครที่อยากได้รถที่มาในแนวของสปอร์ตโฉบเฉี่ยวเครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบช่วงล่างคมๆเนี่ยอาจจะมีเพิ่มมาเป็นตัวท็อปเหนือท็อปในอนาคตอันใกล้ ถ้า All New MG5 ในรุ่นโฉมที่กำลังจะเปิดตัวณปัจจุบันเนี่ยสามารถทำยอดขายนะครับได้อย่างน่าประทับใจ การที่จะลงทุนเพื่อเลือกเอารุ่นสมรรถนะสูง เครื่องยนต์ 1.5 เทอร์โบเข้ามาขายในประเทศไทยเนี่ยก็มีความเป็นไปได้อยู่เหมือนกันครับ โดยเครื่องยนต์ 1.5 ลิตร NA นะครับ จะทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ CVT แบบ 8 สปีดครับ เช่นเดียวกันคือยกมาจาก New MG ZS เหมือนกันครับ ไม่ใช่เกียร์ไฟฟ้า แล้วก็จะมีอัตราทดเฟืองท้ายแบบเดียวกันกับใน MG ZS เลยครับ ก็ต้องรอดูว่าเครื่องยนต์นะครับกับชุดเกียร์ที่เซตมาของ MG ZS เนี่ยพอมาวางอยู่บนบอดี้เนี้ย จะอืดเหมือน MG ZS หรือเปล่านะครับ พอเปลี่ยนบอดี้จากตัว crossover มาเป็นรถที่เป็น C segment นะครับ รถ Eco Car แบบนี้จะสามารถ ปรับอัตราเร่งเพิ่มความกระฉับกระเฉงได้มากน้อยประการใดนะครับ ด้านช่วงล่างของเขาครับ ด้านหน้าเป็น MacPherson Strut ด้านหลังเป็นแบบ Torsion Beam นะครับ จากที่ลองไปขยมขยมลองนั่งดูเนี่ย คาดว่าจะมาในแบบติดนุ่มนะครับ เน้นการใช้งานในครอบครัวไม่ได้เน้นความสปอร์ตปราดเปรียวอะไรขนาดนั้นนะฮะ ดีไซน์ภายนอกครับผมโอ้โหโดดเด่นเลยด้วยไฟ LED นะครับซึ่งบอกไปแล้วว่าไฟ LED มีมาตั้งแต่รุ่นล่างเลยนะ แต่ไฟ Daytime Running Light เนี่ยรุ่นล่างจะไม่มีกระจังหน้าเป็นแบบ 3 มิตินะครับ part ชิ้นส่วนนอกจากลิ้นด้านล่างที่เป็นคาร์บอนแล้วเนี่ยตัวด้านข้างนะครับของขอบกันชนเนี่ยก็จะเป็นรูครับสำหรับให้อากาศไหลผ่านหรือว่าเป็น part ของ Aerodynamic นั่นเอง ด้านหลังครับให้ไฟมาแบบไฟ LED Daylight ครับช่องเก็บสัมภาระด้านหลังเนี่ยสามารถใส่ถุงก๊อฟได้สูงสุดถึง 2 ใบเลยทีเดียวครับ ภายในห้องโดยสารเองก็ต้องบอกว่าโอ้โห สวยงามมากครับเบาะเป็นเบาะหนังทั้งหมดครับเดินตะเข็บจริง แล้วก็จะมีการตกแต่งหรือว่าการจับคู่สีของเบาะหนังเนี่ยแตกต่างกันไปในแต่ละสีนะครับที่เราเลือกด้วย เบาะนั่งคนขับครับจะเป็นเบาะนั่งแบบปรับไฟฟ้านะครับปรับได้ 6 ทิศทาง แต่เบาะนั่งสำหรับผู้โดยสารตอนหน้าเนี่ยจะเป็นปรับมือนะครับคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ มาในสไตล์แบบ 3 มิตินะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย PVC ปรับได้แค่ 2 ทิศทางครับ ระบบแอร์เป็นแอร์ออโต้นะครับ โดยเบาะหนังเนี่ยจะไม่มีในรุ่นเริ่มต้นนะ รุ่นเริ่มต้นเนี่ยนอกจากจะไม่มีไฟ Daytime Running Light แล้ว ยังจะได้มาเป็นเบาะผ้าด้วยนะครับ ด้านหลังครับผมจะมีแอร์ตอนหลังมาให้พร้อม USB ตอนหลัง รวมถึงหลังคาครับที่เป็นซันรูฟเฉพาะตอนหน้า แต่ว่าในส่วนของม่านบังแดดเนี่ยจะเป็นแบบใช้มือนะ จะไม่เป็นแบบม่านบังแดดปรับด้วยไฟฟ้านะครับ หน้าจอแสดงผลครับในส่วนของ cockpit ข้อมูลผู้ขับขี่เนี่ยจะเป็นหน้าจอสี TFT ขนาด 7 นิ้วครับแบบที่เราเคยเห็นกันมาก่อนหน้านี้เลยนะครับรวมถึงมีหน้าจอกลางขนาดใหญ่ wide screen ขนาด 10 นิ้วนะครับรองรับในส่วนของ Apple CarPlay Android Auto Infotainment ต่างๆ การเข้าไปใช้งานฟังก์ชันในส่วนของการปรับพวงมาลัยที่จะปรับได้ถึง 3 ระดับนะครับ ตัว True Music ID ตัว Map ของ TomTom ตัวระบบอ่านข่าวต่างๆเนี่ยฟังก์ชันการใช้งานปรับองค์ปรับแอร์อะไรเนี่ยจะอยู่ในหน้าจอ Infotainment ตรงกลางนะครับผม อ๋อแล้วที่สำคัญครับในรถคันนี้เบาะตอนหลังของเขายังสามารถปรับพับได้แบบ 100%แต่ก็ไม่ได้ปรับพับแบบราบลงไปนะครับ ด้านฟังก์ชันเทคโนโลยีความปลอดภัยและออปชันอื่นๆในรถคันนี้ครับจะมีกล้อง 360 องศานะครับกล้องหน้าอยู่ที่กระจังด้านหน้าที่กระจกมองข้างแล้วก็ที่ด้านท้ายของตัวรถครับรวมกันเป็นกล้อง 360 องศา แต่ว่าจะไม่มีในส่วนของระบบเตือนการชนด้านหน้าและระบบช่วยเบรกด้านหน้ามาให้นะฮะ Cruise Control มีมาให้แต่ไม่ได้เป็น Adaptive Cruise Control ครับถุงลมนิรภัยให้มาถึง 6 ใบนะครับจะมีระบบเตือนมุมอับสายตานะครับมีเซ็นเซอร์ด้านหลังติดมาให้แม้จะมีกล้องด้านหลังมาให้แล้วมีระบบช่วยเตือนขณะถอยหลังครับมีเบรกมือไฟฟ้าและมี auto brake hold มาให้ด้วยครับ ในตัวท็อปครับแน่นอนว่ามาพร้อมฟังก์ชัน Digital Key ของทาง MG ครับที่เป็นอีกหนึ่งฟังก์ชันใหม่ครับใน All New MG5 ครับโดยที่ปกติเนี่ยตัวสมาร์ทโฟนของเรานะครับที่ลงแอปพลิเคชัน iSmart ไว้เนี่ยเราสามารถเลือกที่จะเปิดแอร์สตาร์ทรถล็อกรถดับรถได้ใช่ไหมครับแต่ตอนนี้ครับนอกจากเครื่องเราเครื่องเดียวแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะแชร์ key นี้ครับให้กับ user อีกคนหนึ่งได้เพื่อนำไปใช้งานครับอย่างเช่นเรามีกุญแจของ All New MG5 อยู่และมี iSmart ที่ติดตั้ง Digital Key ของ All New MG5 ไว้แล้วเนี่ยเราสามารถที่จะแชร์ให้กับภรรยาหรือคุณพ่อคุณแม่ได้อีกหนึ่งเครื่องนะครับเพื่อที่อีก user หนึ่งเนี่ยสามารถใช้แอปพลิเคชัน iSmart ในการปลดล็อกสตาร์ทเครื่องยนต์และใช้งานรถยนต์ได้ครับ ทีนี้ครับก็ต้องมารอลุ้นกันแล้วครับผมว่ารถที่ หน้าตาสวยงามขนาดนี้ไอ้เรื่องลอกใครมาได้แรงบันดาลใจจากไหนเราไม่พูดถึงนะแต่ว่าต้องยอมรับครับผมว่าภายนอกของรถเนี่ยดูสปอร์ตดูเท่ดูทันสมัยมากๆครับภายในเองก็ดูหรูหรากว่ารถอีโคคาร์รุ่นอื่นๆในบ้านเรารวมถึงความกว้างขวางของตัวรถที่เรียกได้ว่าน่าใช้งานมากเลยทีเดียวเชียวนะครับขนาดนี้แล้วออปชั่นมาให้ดีขนาดนี้ราคาจำหน่ายในวันที่ 20 กรกฎาคมนี้จะเปิดมาราคาเท่าไหร่ครับหลายฝ่ายนะครับหลายสื่อมวลชนคาดการณ์กันว่าราคาเริ่มต้นของ All New MG5 เนี่ยน่าจะอยู่ราวๆที่ 500,000 กลางๆครับ 550,000 อาจจะขึ้นไปเป็น 560,000 570,000 ในตัวเริ่มต้นนะครับส่วนตัวท็อปครับ 600,000 กลางถึง 700,000 เนี่ยมีความเป็นไปได้ครับแต่เชื่อว่าไม่น่าเกินราคาที่ระดับ 6.9 แสนหรือ 700,000 บาทอย่างแน่นอนครับ 6.9 แสนอย่างนี้เพื่อนๆว่าไงหรือว่าจะลงไปต่ำกว่านั้น 6.7 แสนหรือเปล่าในตัวท็อปลองดูครับว่า MG จะเซอร์ไพรส์เกมนี้ในตลาด อีโคคาร์ที่จะกินรวบขึ้นมาถึง C segment เนี่ยอย่างไรนะครับในเรื่องการใช้งานระยะยาวก็ต้องมารอดูกันอีกทีแต่ว่า MG ทำตลาดในบ้านเรามานานแล้วเนาะก็ลองดูกันแล้วกันนะครับสำหรับใครที่กำลังมองหารถที่ดูคุ้มค่ากว้างขวางใช้งานในครอบครัวหน้าตาดูเท่ไม่หยอกแบบ All New MG5 รอดูราคาครับ 20 กรกฎาคมนี้แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ